วัดภูหล่นปฐมบทอริยสงฆ์หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต วัดภูหล่นตั้งอยู่ที่บ้านภูหล่น ตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ภูหล่นเป็นภูเขาลูกเล็กๆ ตั้งอยู่โดดๆห้อมล้อมด้วยเขาลูกอื่นๆ อีกหลายลูกบนภูหล่นมีลานหินอยู่บนปลายยอด เป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ติดตามหลวงปู่เสา กันตสีโล ผู้เป็นพระอาจารย์มาฝึกสมาธิในตอนที่องค์ท่านบวชใหม่ๆ ราวปีพุทธศักราช 2440 ภูหล่นในสมัยก่อนเป็นภูเขาที่รายล้อมด้วยป่ารกชัฏ และเต็มไปด้วยสัตว์ป่าที่ดุร้ายหลวงปู่มั่น ท่านจึงได้นำชาวบ้านมาช่วยขนหินดินโคลน ขึ้นมาก่อเป็นถ้ำพอเป็นที่อยู่อาศัยกันสัตว์ร้ายมารบกวนเวลาทำสมาธิ หลวงปู่มั่นท่านได้บำเพ็ญภาวนาอยู่บนภูหล่นประมาณ 5 ปี โดยท่านได้ไปจากสถานที่แห่งนี้ หลังจากท่านได้แสดงธรรมเทศนาอบรมโยมมารดาจนเกิดศรัทธา ประพฤติศีลพรหมจรรย์และตามท่านไปในราวปีพุทธศักราช 2449 การเดินทางวัดภูหล่นห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณ 92 กิโลเมตร โดยเริ่มเดินทางออกจากจังหวัดอุบลราชธานี มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือสู่อำเภอตระการพืชผล ตามถนนหมายเลข 202 อุบลราชธานีเขมราช เมื่อถึงอำเภอตระการพืชผลเลี้ยวซ้าย ไปยังอำเภอศรีเมืองใหม่ ตามถนนหมายเลข 2134 ตระการพืชผลโขงเจียม ถึงอำเภอศรีเมืองใหม่ เลี้ยวซ้ายไปทางทิศเหนือตามถนนหมายเลข 4001 เส้นทางศรีเมืองใหม่ภูหล่นประมาณ 26 กิโลเมตร จะถึงจุดหมายคือวัดภูหล่น วัดภูหล่นจะตั้งอยู่บนภูเขาลูกเล็กๆ ริมถนนจุดสังเกตคือจะมีซุ้มประตูวัดขนาดใหญ่ ทางซ้ายมือริมถนนเข้าหมู่บ้าน ตัววัดภูหล่นไม่สามารถนำรถขึ้นไปได้ เพราะไม่มีเส้นทางรถขึ้นไป เราต้องจอดรถไว้ด้านล่างเมื่อเลี้ยวรถผ่านซุ้มประตูวัดเข้ามา จะมีลานจอดรถด้านขวามือส่วนด้านซ้ายมือเป็นศาลา และห้องน้ำไว้รองรับญาติธรรมหากเราจะขึ้นไปยังตัววัด ต้องเดินขึ้นบันไดหินไปประมาณ 500 เมตร ในระหว่างทางขึ้นวัดมีต้นไม้ป่าขนาดน้อยใหญ่ และต้นไผ่ตลอดสองฝั่งทำให้มีความร่มรื่นไม่ร้อนมาก เมื่อขึ้นไปถึงบริเวณวัดเราจะเห็นความสะอาดสงบร่มรื่น ของวัดยอดเขาเล็กๆที่เต็มไปด้วยลานหินทั่วบริเวณรอบๆ มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่เรียงราย มีศาลาที่ตกแต่งด้วยหินอย่างสวยงามและแปลกตาหนึ่งหลัง รอบๆศาลาเป็นสถานที่ที่หลวงปู่เสา กันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโตใช้เป็นสถานที่ทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้หินและดินโคลนมาทำเป็นถ้ำ เป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร แม้จะเป็นฤดูร้อนแต่บนวัดภูหล่นก็ยังมีลมพัดอ่อนๆ เย็นสบายความสงบร่มรื่นบนวัดเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ถึงแม้เราจะร้อนกายหรือร้อนใจเพียงใด หากเพียงแค่เราก้าวเข้าไปในวัดความสงบร่มรื่น ทั้งในกายและในใจจะเกิดขึ้นทันที หากท่านเป็นบุคคลหนึ่งที่ชอบการท่องเที่ยวแบบทำบุญไปด้วย ขอแนะนำให้ท่านมาเยือนวัดแห่งนี้สักครั้ง ครูกมลภาวนากรผู้พัฒนาวัดภูหล่น ผู้มีบทบาทสำคัญอีกท่านหนึ่งที่เคยได้พักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดภูหล่น คือพระครูกมลภาวนากร อดีตเจ้าคณะตำบลพิบูลมังสารธรรมยุทธ ถือได้ว่าเป็นพระนักพัฒนาสงเคราะห์ที่มีความกตัญญู เสียสละเป็นทิฏฐานุคติแก่บุคคลได้รูปหนึ่ง ชาติสกุลเดิมท่านเกิดในสกุลรักพงศ์บิดาชื่อนายเต็งมารดาชื่อนางจันดี รักพงศ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2493 ที่บ้านเลขที่ 89 หมู่ 1 บ้านห้วยไผ่ ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาร จังหวัดอุบลราชธานี มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน 4 คนเป็นชาย 2 คนหญิง 2 คน ท่านเป็นบุตรคนแรก ท่านจบการศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนพิบูลมังสาร วิภาควิทยากร พออายุครบ 22 ปี ท่านบรรพชาอุปสมบทณวัดภูเขาแก้ว เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2515 โดยพระครูพิบูลธนพานเป็นอุปัชฌาย์พระอาจารย์สมศรีอุตโม เป็นพระกรรมวาจารย์พระอาจารย์บุญเย็นโรจโน เป็นอนุสาวนาจารย์หลังจากการบรรพชาอุปสมบทท่านได้ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบนักธรรมชั้นเอกได้ปีพุทธศักราช 2517 ด้วยอุปนิสัยสนใจปฏิบัติใฝ่ในวิเวกกรรมฐานศึกษาธรรมปฏิบัติกับ หลวงปู่สายจารุวัณโณหลวงปู่กิจธรรมุตโม และหลวงปู่บุญมากทิติประโยชน์ด้วยความอุตสาหะสนใจใครรู้ท่าน ได้ออกภาวนาตามสถานที่วิเวกต่างๆเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ครั้งหนึ่งท่านได้พักปฏิบัติธรรมที่วัดภูหล่น หลังจากท่านกลับจากวัดภูหล่นมาพักที่วัดภูเขาแก้ว ท่านได้เกิดนิมิตในนิมิตนั้นเป็นการบอกให้ท่านกลับไปบูรณะวัดภูหล่น ซึ่งเป็นสถานที่บำเพ็ญปฐมสมถัตวิปัสสนาของบูรพาจารย์หลวงปู่เสากันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจากนั้นท่านได้ตัดสินใจ เป็นผู้นำการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดภูหล่นระหว่างปีพุทธศักราช 2527 จนได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักของสาธารณชนทั่วไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรายการของเรา ทางเราจะนำรายการดีๆมานำเสนอท่าน หากท่านชอบอย่าลืมให้กำลังใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา